ลปินภูไทแล้วข้าเจ้าลงทุนทุกปีหัวหน้าเป็นหนี้ทุกปี
แม่นปะ แม่นอยู่
แม่นบ่จือ
ศิลปินภูไท
เออ
เว้าสู่พี่น้องฟังมิติใหม่ล่ำเรืองใหม่ล่ำเรืองผาแดงนางไอเฮ็ดฉากนั่นเฮ็ดฉากนี่เว้าสู่เพิ่นฟัง
แม่ก็ต้องบอกทุก
ฟังแล้วว่ากับเว้าล่ำสู่เพิ่นฟัง
ต้องฟังบอกทุกไปฟังก่อนมึง
โอ้ย
อยากจะ
กูอยากอีห่านี่ใส่เหล็กซะบ่
อดสวาเนี่ย
แม่นมึงทางไปอย่างนี้จือ
กูสองทาง
ฮะ ล่ำเรื่องหยังก่อ
ผาแดงนางไอ
ผาแดงนางไอ
เมน
เอาพระเจ้าคุณแต่งตัวเป่าหุ้นจีนออกมาสั่น
ชุดนักร้อง
ชุดนักร้อง
เมน
ปาดขวา ใส่ขับไปแล้วมาขึ้นกักขึ้นแน่แท้
คือยังไง
กระสอบปานคุ้มหลักกิโลอีห่า
ก็ว่าขาตัวมันบ่ขึ้นเนาะมึงคือจะบอกอยู่ได้ก็บอก
ก็ยังก็บอกไป
หน่อยเอ้ย
ไม่หยัง
เวลาเพิ่นเวลาตัวพอบอกว่าตั้งได้เบิด
โอ้ยสิไปเบาหยังหลายเทศแต่นักร้องรับเชิญกันกินเวลาพอแห้งแล้วเข้าไปตลกเขาสิเลน
มาสัตว์เป่าเหนียว
พี่น้องอยู่กับบุญหัวมุข่อยแล้วก็นี่
สมน้ำตาเนี่ย
เฮ้ยพุ่นขันเพิ่นเถียงว่าสุดกุ้งจู่กุ้งจุ้งไปได้หา
อีน้อย
ว้าย
มึงบอกให้มันดีกว่าหันว่าได้ดี
เอาไม่แม่นี่หลีถามพี่น้องมันเป็นแล้วยางกุ้งจู่กุ้งจุ้งไหมพี่น้องเอาเฮ้ก็ได้เฮ้
มึงมาเสือตัวละจักบาทที่มากุ้งจุงกุ้งจุงจังไหนนี่70,000 80,000ซื้อมา
แม่นอยู่
70,000 80,000
เออ
ใช่เขาเรียกมาคือโล่งเถอะค่ะสัน พี่น้องคอยมาฟังนี่
ค่าตัวบ่ขึ้น
พี่น้องกับพนาคาร
มันบ่ผิดแปลกเลย
ไม่หยัง
เห็นว่าผู้ยุ่งขังขึ้นได้ขึ้นเอา
เพิ่นขึ้น
เขาจักเรียกแข้งเรียกขา
อีเจอ
ฮะ
เพิ่นขืนให้มึงอยู่บ่
ขึ้นให้กูแล้ว
หนีเป้าเฮา
เอ้ยแต่นายคักแต่นายนี่เว้าพื้นพ่อยังนี่สามมือกับพ่อโจเป็นยี่จือ
แม่นบ่ล่ะ
เนี่ยปีนี้กูว่าสิบ่มา เอา
ไม่หนังกอ ว่าไหมกันหนู ว่าไหม
เราจะสิมาได้ยินปีนี้ข่อยว่าข่อยสิบ่มาแล้ว
ว่าสิบ่มาเร็ว
มึงเคยได้มาหน่อยมึงเคยได้มา
กูบ่มีวงไปปะ
หัวหน้าทุกคณะเขาโทรหาพอเบิดว่ามึงโทรไปอยู่นะเบิร์น
เอามาบอกตัวอยากอายแต่บัดที่
นี่แหละมองมันจากไงหลายอ่ะ
ข้าเจ้าว่าเจ้าไหนพอ
เขาเจ้าบอรับหมองมันเป็นแต่ยังไงน้อยเอ้ย
เอาข้าเจ้าคือสีบ่ลา
ไม่มีคุณภาพรู้ตัวหรือเปล่า
บอกเต็มปากเต็มขวดผี
มึงเถียงได้หน่อย
เอาคันว่าข่อยว่ามีคุณภาพเจ้าเป็นหยังคือลาบข่อย
ยอมก็ผิดกันกัน
บ่มีคนตัดชุดแดนเซอร์
กระเทย200 300จ้างมันว่าอย่างเป็นหยังคือว่าจ้างมันตัด
แม่
จ้างเขามาเต้น
จ้างเขามาเต้น
แมน
มันให้ละอีเล่นไม่ออกงานอยู่ให้ละอีออกจากห้องนะคนพิการหาละเมืองเจ้าได้จ้างมันจะบาดเดี๋ยว
กูได้ออกจากห้องน้ำคนพิการไง
กูได้ยินว่าอีแอดมิน
ว้าย
มันเข้าไปหยังเข้าไปห้องน้ำเข้าไปสองคนเข้าไปหยัง มันว่าอีนึงไปห้าไปยกข้อห้าคนนั้นยกข้อใต้หรือข้อเท่งกูถาม
จ้างมาจะน้อย
แม่นกูบ่อยู่กู
มึงก็ไม่รู้ มึง
แม่นกูบ่แม่นข่อยบ่อยู่ข่อยก็ฮู้เด้อสิบอกให้
เนาะ มึงก็รู้ครับแท้
ไอ้มีสายรายงานอีเสียรายได้เลย
คักหลายกระเดือเพื่อนมูนี่คักหลายกันใจตายลงหันชั่วหลายบ่เก่งคือเขาอ่ะ
ว้าย บ่เก่งตัวให้ออกสากซอดแก้งให้ออกหาตะแตกยังเวลาเรียนไปกับบ่มี มาสูนเฮ็ดจริง ออกจะมาสอดเก่งอีหามึง
แม่นอีนี่บ่เอียดมินนี่แม่นอีนี่บ่ อีนี่ตี
บ่อีนี่บ่ได้ไปอีนี่เหลือใจอยู่ข่าวของน้ำ
อีไหน อีไหนไป
อีกอีนึงอีก
อียิ้วตี
เอา
มาลูก กันมาเมืองนึงกับว่า
เนี่ย จ้างแอดมิน จ้างมาเฮ็ดงานอีหามึงกูบอกแล้วว่ามันจ้างมาเฮ็ดงาน
จะมาเห็นหยัง
จ้างมาแลนไหม
จ้างเบาจ้างมาเจ๊
ตานายคักตานายเน่อีจุ กูบาทกูเบีย
ไม่อยู่
เอาเจอ
หยังไง
เป็นกระเทย9 ปี 10 ปีมันก็ยังเป็นอยุติหามึง
กับเป็นที่ก็แหละมันกินยาอยู่มาตั้งคืน
โอ้ยที่ไปกินยาแม่จะได้กินยาก็ได้กับว่าเศร้าดอกอีปอบมึงไปได้สูตรผู้ใดล่ะมาใส่หัน
สุดเมียกูเต็มตู้อยู่
แม่ มึง ใส่สูตรเขาแล้วกูเลย
น้อยน้อยน้อย
ว้ายเป็นยังไง
มึงเป็นหนัง น้อยเป็นหนัง
ยายาเขามาไกลแล้วกวนตื่น
เอามาตื่นพออย่างลูกอยู่น้ำกันบักหลายปี
รับกันละบักหลายปียังเล่นกุ้งจู่กุ้งจู่ไม่เป็นตาหายโคตรเก่งคืออย่างนี้เนี่ย
ให้พ่อเรียนตลกนะแม่
อีหยังก็
ให้พ่อเรียนตลกนะแม่
<laughs> บั้นไปพอพญาเถ่ามึงมึงกับโลด
น้อยน้อย แม่นี่ เอียดมินนี่บ่ แม่นี่อียิ้วนี่บ่
เมื่อเคยเขาอยู่กรุงเทพเขาว่าได้ยิน จากนั้นกลับไปเห็นเขาว่าดีดีกูสั่ง
จ้างมาเป็นแอดมินก็บอกมาเป็นแอดมิน จะได้มาหาฉี่หางเคียง
ห้องแก่ๆทุถือเขาเสียที่ผู้ปวด ไม่สวย หอดใส่ละผู้บัตรที่นี่
ทั้งว่าก็หอนมาเก้ามันเลย
ตัวซาปนิกแบบนี้ใส่สุดเขาเรียกกูเรียกปะโดแม่ไข่ยี่ห้านี่ก็เลย สุดพี่นางมาที่มึงเอามาใส่อ่ะน่ะ
ชุดเมียแล้ว
ปาดแล้วว่าอยู่สติเจอ
เขาไปอยู่เขาไปจังหัน
เอาไปจังหันแล้วว่ามาง่ายสันบ่
บ่มาไงดักสวัสดิ์ว่าพื้นคนแล้ว
ไปจังหันจะได้จะสิไปหาเบาพื้นคน
เอาถ่ายพาสันเข่าเดี๋ยวสันเข่าเดี๋ยวได้ก็บอกขึ้นคนถ่ายไป นั่นจะกันมากันงานกันรับเขตได้ไหม
เอาสู้เห็นยังกินไปจังหันสู้เห็นยังไป
ไม่ได้ปอด
ขากลับ
ทอดไข่ไปที่ประตูหนึ่งย่างทอดที่
เดี๋ยว มือว่านโทษให้กูไปกินลาบง่วงมึงอย่าบอกนะว่าลาบง่วงมัตตะวัน
อืม
ว้ายห่ามึงก็เลยหนอก
แล้วเจ๊จะอยู่ดีไม่แห้งจะไหน
มีแห้งกับมีแห้งอยู่ อันแต่งตัวจังสี่มันก็คืออยู่ดอกจือ
แล้วเจ๊จะอยู่ดีไม่แห้งว่าสมันนะค่าแหละ
ไม่หยัง
ค่าบัตรโคกเต้าเอาหมด
จี้ บัตรนะคะบัตรโคกเต้า
เออไปช่วยพามัวเอาดีกว่า
นั่นเดี๋ยวแล้ว
ไปช่วยทางไหนไปใส่
นั่นเดี๋ยวนั่งตาเดียวมากๆดูหัน ตานายครับตานายเนี่ย
นั่นแหละ
อีหามึงบอกพืชตัวจังสี่มันก็คืออยู่ดอกแต่ว่ามันขาดอย่างนึง
สวยมา
เอา
ไม่ไปใส่ไหม
กูพี่ แต่ย่างกับขาของกันมึงไปหมุนหาเมียมึงอย่างอีหา
อยากสวย
สวยกับหูอยู่ดอกแต่ว่ามันขาดอย่างนึงมึงแต่งตัวหาหน้า
มันขาดยังไง
มันขาดแนวพาย
ขาดแนวพาย
เออ มึงว่าเห็นติดตั้งแต่กูแต่งตัวกูยังพายกระเป๋ามากแม่น้อง
กูรับแล้ว
เอา ขาลอยๆแม่จะงานเร็วเถอะ พี่น้องให้ว่าเป็นกระเทยอีหานี่เป็นกระเทยแต่ก้อนข่อยคุณแม่น้องให้ว่าได้ลูกสองคนสามคนพอยังบ่ทันได้เศร้าเป็นบ้าอยู่วันนี้ ตาได้ขัดบอกอันว่าญาติเมียญาติที่หนึ่งเนี่ยนะเมียห้องอยู่ทั้งเงี้ยนผัวสักอยู่กลางเดิน จากว่าญาติอีหยังญาติโพญาติโพเจ้าว่ามันเจ้าสิกล้าให้มันยางน้ำกดบ่แต่ข่อยเคยมีแนวพายมีกระเป๋าพายไหมแล้วก็จะของเต้นตัวบ่มีแนวพายไหมเนาะผู้ใดสิกล้าให้ยางน้ำเป็นกระเทยบอกเอาตัวอย่างมาบอกว่าจื้อมาจากแม่เกียดกี่ล่ะแต่ได้แต่นั้นเนี่ยคนละเงินเงินงอกแต่ก็บอกว่า
เป็นยังไง
อีฟ้าผ้าหนามึง
เอาคือกัน
นั่น อีจื้อกูให้มึงไปหาแนวพาย
มากูกับพายกูไม่ได้แบก
เอาจื้อ มึงไปยังจะปึกสมัครเสมอแม่มึงแท้
ว่าอีฉลาดกระท่อนกระแท่น
คันเว่าให้ละง้อมาเว่าให้เอาขึ้น
ไม่อะ
อันพายเนี่ยกูหมายความว่าพายกระเป๋า
พายกระเป๋ามาได้
มึงพายมาหาพอมึงที่ซุ่มไก่น่ะ
พายพอแต่ตัวเมียออกจากบ้าน
เฮ้ยตะกี้เลี้ยงไก่สติคือมีซุ่ม
แต่กี่กูเลี้ยงไก่ตีมันขาดทุนกูเลยเช่าเลี้ยง
เอ้ามันคือสิขาดทุน
ไก่กูไปเตะควายเขาขาหัก
อีหยังก่อนจื้อ
ไก่กูไปเตะควายเขาขาหัก
ไก่มึงไปเตะควายเขาขาหัก
มึง
ป๊าดไก่พันหยัง
เหลียงหางดำมึงเคยได้ยินปะ
บ่
กูก็บ่เคยได้ยิน
เอา มึงไปเอามาตาใส่
กูพอพันเอก
ว้าย
กูอยากพอพันไก่มันรวยๆขายไก่ตีรวยได้มากกว่า
เออมันบ่รวยดอกอีห่า
ถ้าถือเลขวันคู่ปีละเทียเทียละปี
เออ
ปีนี้กูก็ชื่อเลขวันคู่อีก
ถือบ้าง
ถือ16
มันออกตัวใด
61
เอามึงคือบ้ากราบ
กูว่าไม่ลด
อีปอบมึงให้กูถามจากใจจริง
อย่าง
เป็นมึงตั้งใจฝึกคือมึงฝึกอีหลีกูถาม
กูฉลาดอย่ามาเบาจัน
ไปหากินน้ำเลขน้ำเบอร์มันบอกว่าสิเกิดสิเกิดยอดรับจือ
แต่ว่ากูว่า
เดี๋ยวนี้กูพันสิภามึงหาเงินกูรับงานไปแล้ว
รับงานไปแล้ว
เออ
ปลูกมั่นบ่
พอมึงบอก
แต่จูข้ากูว่าแปลกแล้วกูแบกบ่ขึ้น
โอ้ยสิเป็นตาจุข้าแม่หยังใส่สุดจังสิเป็นตาจุข้ากับเป็นตาเบิ้งแล้วอีห่า เดี๋ยวนี้มันมีช่องยูทูบช่องหนึ่งมาติดต่อกูไว้เขาอยากทายผีหรอก
ช่องไทยผี
เออ
ช่องของไปหน่อย
ขอดข้าวสารสิ
ขอขอสารเสกแม่กันแล้วกันอีกกูบอกทุกคนกูเมนทุกคนกูยานทุกคนคนหูทุกคนคอมเอเนจีกูตลอด
ไง เอา เว้าร่วมเข่าท้องมึงตายแม่มึงกูนึกว่าหมาแม่ลูกอ่อนเศร้าบัดนี้ มึงต้องว่ามึงเป็น FC เขา
แม่นมาไหน
แล้วมึงจะของพระสังสารนี่ฮะ เดี๋ยวนี้กูรับงานไป1,500
ให้กูไปนั่นไม่ได้
กูให้มึงเลย1,100
ให้กู1,000มาได้
เออ
โอ้ยมันก็ดีทักเทให้กูเฮ็ดหยังกูก็เฮ็ดให้กูเป็นหยังกูก็เป็นน้อย
<laughs> กูจะให้มึงเป็นผี
เป็นผียังไงกูไม่เคยตาย
เอามึงสิไปตายหาแม่มึงอย่างอีหา
นี่หยัง
กูสิพามึงตัวเอาเงินมัน
ตัวเงินเขา
เออ
ตัวจังไหนจังนี่
เอามันสิยากอีหยังพอดีมึงเอาซุ่มไก่มาแม่นบ่ล่ะเขาก็สมมติว่าซุ่มนี่เป็นโพดผีหลอก
แม่นบ่
ยามมันมามึงก็เข้าไปอยู่ในซุ่มกูบอกหลอกมึงก็จังหลอกมันแต่ว่าอันดับแรกเขาต้องแต่งซุ่มให้เป็นโพดซะเกิน
มันจังทำอะไร
เออฝั่งแต่งซุ่มแล้วมัน
น้อยเสียงหยังน้อย
เสียงโทรศัพท์กู
เป็นโทรศัพท์มาโบราณแท้
ที่ปอบมาล่างพ่อใหญ่กูตั้งไว้ก้อนตาย
พอเปลี่ยนกับเปลี่ยนเนี่ย
มันรับตัวไหนล่ะบัด
เราพ่อตายว่าไอ้เว้า
เสียงโทรศัพท์กูมึงไปร้องเพลงใส่หาแม่มึงหยังบัด
มันหันหวังกลองนะ
โอ้ยมาหาแตงซุ่มเลยเขาโทรมาแล้ว ฮัลโหล
ฮัลโหล
ค่ะ
ไอ้ทิดน้อย
มึงเคยถือเตะปากบ่
ถือคนบ่นี่
ถืออยู่แค่ซื้อเนี่ยถือแต่ครับน้ำหนานะมันเปียก
โอ้อันเฮ็ดอีหยังอยู่เนาะจ้านี่
อาบน้ำอยู่ค่ะ
โอ้เป็นตาแล้วง่ายติ
เอาจังสี่นะคะเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูโทษกลับ เอา อีผากเลยกูบอกให้เต้นซุมมึงมาว่าภาษาญี่ปุ่นหาเมมึงไงบัด
มาไม่ญี่ปุ่น
แม่หยังสั่น นั่นล่ะภาษาญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่น
มันไม่หยัง เอานั่นล่ะภาษาญี่ปุ่น
มาแม่ญี่ปุ่น
มันไม่หยัง
ให้จอหีกูเนี่ย
ให้มันตาใส
ให้อยู่ซุ่ม
เอา มึงเอาซุมมามึงไปยังจะบอกไฟรถสังกัน
เนี่ยสิเห็นกูเฝ้า
ฟ้ากับฟ้าพดฟ้าพ่อเข้าไปอยู่ในซุมแต่แม่มัน
เขาในซุ่ม
เออ
ให้
เอาพัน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  เลือกเอาระหว่างเงินพันกับให้มึงเสียวหยัง
ให้ก็ให้ แบบเงินพัน
นั่นกูว่าเลยตัวมันสิเพ่มองเดียวดีกว่า เข้าไป โอ้ย โลกกว้างต้องกว้างกูสร้างพ่อกระเทยผือคือหานี่เถอะน้องมัน
นายมันขับอะไร
โอ้ย
ไอ้รักเติบกู
สิไผรักเกิดแม่งยังมึงดีดแม่งหันที่ปอบ แล้วมึงดีดเกิดจะมาเกี่ยวงอนต่ออีฮะ เงือกซุ้มขึ้นแม่จื้อ
น่าชุบขึ้นมาได้
เงือกซุ้มขึ้น เอาจ่อมันเปียเหมือนในแม่กูจัง ซัวปะนี่ก็มีนะเข้าไปอยู่ในซุ้ม
ตอนนี้ชุบมาได้
เออ แม่ยังอีกวันที่
นาย
แม่ยัง
ตีชุบอีกว่าจักหีกูวะ
โอ้ยให้มันสัก เลือดไหลบุญบุญมึงจะมามันสักแต่ยี่ปอบ
บ่เข้าไปเพื่อป้องกันการเจ็บปี
โอ้ย
เข้าไปไหม
ฟาดเข้าไปเขาโทษมารอบเรื่องแล้วฮะน่ะ
เว้น
ไอ้เอาหัวกูโอ้ เอาถือโทรศัพท์ไป ฮะกี่เมียมึงให้จอยหีกูบัดทึก นี่คือมันโทรมามึงต้องรับเด้อถือโทรศัพท์ไปกูก็กูแจ้งซุ้มจะบาดก็
ซุ่มนะซุ่ม
บ่ต้องรับ
ขอโทษมากหน่อย
โทรมาก็บ่ต้องรับกูแจ้งซุ้มกัน
เปิดดีแล้ว หางานขนาดนี้ดีละ แต่ข้าว่าขาดสารอาหาร ฮัลโหลเขาแจ้งซุ่มอยู่ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ค่ะ
อันเจ้าแต่งซุมอยู่บ่
น่ะจะได้ยินว่าจังสั้นบ่
เอาเจ้ากระบอกข่อยตัวว่าหัน
โอ้ยมาหันหลาฉันเล่นโทรศัพท์
เอาเสียงหลานเจ้าตีว่าหัน
แม่นค่ะแม่น
โอ้ยเสียงหลานมาคือสิเถ่าคักแท้
ว่าเถ่าจังไหนมันปัญญาอ่อนแม่หนอ
อันเฮ็ดอีหยังอยู่เนาะจ้านี่บ่เป็นตาแล้วง่ายตี
อาจังสีนะคะเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูโทรกลับ อีผากย่องหนามเอ้ย มึงไปรับโทรศัพท์ของหาแม่มึงอย่าง
เอาข้อจิตาโดน
พี่น้องทักแม่มตีหา สิห้ามได้เงินก็ย้อนมึงเอาจื้อเข้าไปแล้วมาคือถีหา
คืออย่าง
ถ้าหัวคอรอ สิไม่ได้เล่นกลสักอีปอบมึงจื้อย่ามันมากกูบอกหลอกมึงจะหลอกมึงไม่ต้องเอาหนาหลอกแล้วมันสิจื้อมึงไง
เอาเสียง
เอาเสียงหลอก
เสียงแบบห้อยหวน
เออแบบหอยหวนแบบปิตยาน
เอาหัวเราแบบห้อยหวน
เออ
แต่บอกกูด้วยเขาบอกกู
เออหมุนรถไปหมุนรถไป อีปอบไป
พันหนึ่งเด้อพันหนึ่งเด้อพันหนึ่งเด้อ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ค่ะฮอดใสแล้ว
โอ้ยฉันก็มาฮอดตีนบ้านตะดนราคาเนี่ย
ฮอดตีนบ้านแล้ว
แม่นค่ะ
เจ้าเห็นสี่แยกวะ
เห็นอยู่จ้า
เออใครเจ้าเห็นสี่แยกแล้วเจ้าเลี้ยวซ้ายมาทางขวาเจ้าสิพ่อคอย
ห่วยมันเลี้ยวไปจังไหนล่ะเลี้ยวซ้ายไปทางขวาบาดเนี่ย
เจ้าคือจังข่อยว่าหั่นล่ะ
โอ้เอาล่องเลี้ยวเบิ้งล่ะจ้านี่
เห็นฉันไป
เห็นอยู่ค่ะ
เอาบัตรข่อยคือว่าท่านได้เห็นเจ้า
เอาก็บ่เห็นล่ะเจ้าบ่งวกมาแม่เนาะ
ไปทางไหนสูงกว่า
อุ้ยตายแล้วเพื่อนๆขาผีไม่จริงครับพี่น้องครับปอบเผาคักๆครับพี่น้องขา
โอ้ยกูว่าเป็นปอบ
ไม่หยังคันนี่
ห้ากล้องอีผี
โอ้ยเป็นให้ก็ปอบอีก
เอ้ามึงมาเชียนงัวเชียนกล้วยมึงจูงขึ้นมาอย่างเถิงเทิงผี
เอาจะได้ว่าข่อยมาหาเชียนงัวเชียนคุ้ยเดี๋ยวนี้
เอาจูงกล้วยมาว่าเป็นตีอยู่ทางหลัง
โอ้ยอันนี้น้องสาวข่อยตัวเนี่ย
น้องสาว เมมึงเดี๋ยวมึงคักๆกูนึกว่าผ้าสร้างเลยร่อนมาหาของเงินนะลูก
บ้า น้องสาวข่อยน่ารักกระดอนี่
ยาย
ไม่หยังล่ะ
อุ้มนี่
โอ้ย สิให้อุ้มจะได้มึงกับเบิ่งสภาพกูในห้าขวมึงแต่ย่างกูกะสิลุ่มอยู่ เอามึงหยังก็เป็นผู้พี่วิ่งอยู่แถ
โอ้ยหากไม่มันโผล่ขึ้นมา
ที่
คือตีนเลยยาย
ตีนเพมึงตีปวกมึงไม่ตี มึงหากไม่
มึงเห็นตีนกีฬาบ้างหัน
จ้า
ตีนมาแต่ไฉหัน
มึงจะไปเชียร์ได้ผีบ้ามันตัว
พี่บ้ามันบ่ตัวคนดิ
แม่นอยู่บอก
แม่น
บักเอิญไปสีผีบ้ามันคือบอกคนว่าบ้านอยู่ขันฉัน3 นาทีจะได้หูหมดหมด
แต่ยังว่าล่ะพี่บ้าบ่หูจักตัวได้กูว่าสิเฮ็ดเที่ยนึงกูก็บ่กล้าเฮ็ด
ก็สร้าง
มันบอกคน
ซัว
อันเว้าจังเว้าอันผู้มานำนี่น้องสาวข่อยคักๆนี่ล่ะ
น้องสาวเจ้า
เออมันเป็นบ้าเทิงเป็นบ้าเทิงเป็นปัญญาอ่อนซะเด้เดี๋ยวนี้
เมียมึงทั้งบ้าทั้งปัญญาอ่อน
อุ้ยแต่กี้มันก็บ่เป็นบ้าจังซี่ดอก
เอามันก็ได้เป็นบ้าสัน
มันก็เป็นคนดีๆนี่ล่ะผู้เป็นบ้าแม่นข่อยเพีย
ดี
มันก็ไปหาทายผีหลอกจังซี่ล่ะซูมือซูมือ
เอามาสร้างว่า
ผีหลอกดูต่อดูเขามันก็เลยกลายเป็นบ้าซะนี่
บัดเจ้าผู้เป็นบ้านี่ดิ
อันข่อยผู้เป็นบ้าก็เลยขึ้นมาเป็นคนปกติสนอกว่า
เศร้าเป็นบ้าปานเศร้าปวดเจียวปะนี้ฮะ
จังว่าผู้ใดมีลูกมีหลานเป็นบ้าแล้วให้ผีหลอกเบิ่งสนอกหามันขึ้น โอ้ยลาไปนั่งไทยอยู่นี่จะข้าวกันเด้อ
ใจผีบ้าแหละ
คันบ่แม่นน้องสาวกูตีปากแต่โดนอะไรห้าขวามันนี่
ให้กูเตะซอยพอ
ใส่ละมองเจ้าว่าสิพาข่อยมาทายผีหลอกเดี๋ยวนี้
เอาฮอดแล้วฮอดแล้วนี่เด้นี่เด้พ้นผีหลอก
เอียงเกาะ
พ้นผีหลอก
พ้นจะได้ซุ่มตัวเนี่ย
เอามึงเห็นจะได้จะมาเป็นซุ่ม
โอ้ยผู้ใดแน่มากก็เห็นเป็นซุ่มเบิดละจังเสีย
กูว่าแล้วผีสิบังตามึงมา
บังตาจังไดอีก
เอานี่มึงมาหูกิติศัพท์พ้นนี่ซะแล้ว
เป็นหยังบาดนี่
เอาผีตายโหงพ้นผีตายโหงกระเทยผูกคอตายทั้งพ้น
เอาผีกระเทยมาอยู่ทั้งพ้นนี่
เออถึงเหมือนบอกว่ากรุบกรุบมาก
มีมันว่าเอียงละบาดนี่
เอ้า
ไม่หยังละ
เหม็นยาสูบเลย
อย่าสูบยังสิไปอยู่ในพ้นนะนี่
อย่าสูบแต่แม่มึงใส่นี่แหละกินอายของความสยอง
มันคือกินยาสูบกองทิพย์โอ้เมาอยู่นี่ผีบังตาคอยคักๆเป็นบ่นี่
มึงเอาโดนๆเด้อ
เป็นหยัง
กูสิปล่อยมันเป็นวัณโรคไต กูสิหูกูอยากหูว่ามันสิสูบในจักโดด
เว้าอยู่นี่ผีบังตาข่อยอีหลีมันบ่นี่
ผีบังตาเจ้า
ที่จริงมันเป็นโพน
เออ
ผีบังตาข่อยก็เห็นเป็นซุ้มเนี่ย
ถูกต้อง
ว้ายเพื่อนๆขาเพื่อนๆในไลฟ์สดขา เพื่อนๆที่เบิ้ง300,000 คนตอนนี้นะคะเนี่ย
โอ้ยฮะของอะไรมาเข้าไปหลายเมมเถอะ
โอ้ยคนจอบทะเบิ้งกูว่าสันแตกทืดๆอยู่ พี่น้องขาเห็นบ่ค่ะทั้งหลังดิฉันเนี่ยค่ะพี่น้องเห็นเป็นพ่นพี่หลอกคือกันบ่ค่ะเนี่ย การเห็นเป็นพ่นพี่หลอกคอมเมนต์มาหลายๆในจ้านี่
เฮ้ยมีคนคอมเมนต์สัมบบู
โอ้ยคนคอมเมนต์บักหลายนึง
เข้ามาจ้าไหนเนาะ
ซุ่มซุ่มซุ่มพะนะ โอ้ย ซุ่มจังได้ก็ยังว่าพ่นพี่หลอกมุเจ้าเห็นเป็นซุ่มแสดงว่าผีบังตาเจ้าคือจังบังตาข่อยได้นี่เนาะ
บอกมันไปบอกมันไป
โอ้ ห่วยป้าดเจ๊จื้อ เจ๊จื้อ FC ขาประจำข่อยกับมาคอมเมนต์ตัวเนี่ย
เดี๋ยวอีจื้อไหน
จื้อขาลอยเลี้ยงไก่ตีนี่ไหม
อีจื้อขาเราเลี้ยงไก่ตี
เออก็ได้ยินข่าวว่าคุ้ยเหยียบไก่ตายไปจะได้ผู้นี่
เอา มันเมากับกูมันคือว่าไก่มันเป็นเตะคุ้ยเอาขาหัก
โอ้ยมันตัวตัวนั้น
อีห่านี่ก็เลย
จะได้จังคอมเมนต์ว่าจังสี่วะ
มันคอมเมนต์ว่าจังไหน
อยู่ในสุ่มเอาเอาพะนะ
มึงไปคอมเมนต์หาพ่อมึง
คอมเมนต์ไป
หมบลงไป ไปเฮ็ดหยังอยู่ในสุ่มเนาะบัดนี้เจ๊เจอเจ้าอยู่ใสเดี๋ยวเนี่ย เอาจะได้จะคอมเมนต์ว่าจังสี่บัดนี้
มาจังไหน
อยู่ใกล้ๆนี้แหละแต่ไปไม่ได้ ห่วย
ดูซิ
ห่วยเจ๊จื้อเจ้าคือว่าเจ้าอยู่ใกล้ๆข่อยเดี๋ยวนี้ถ้าอยู่ใกล้ๆข่อยมาหาข่อยเร็วๆข่อยสิแกกเสีย FC จากสองตัวนี่แล้วนี่
ผู้ละโตบ้า
ผู้ละโต
โอ้เป็นตาไหนจะตอบคอมเมนต์แล้วจะบาดก็
จะไปตอบไม่ได้ความลับกูสิแตก
ไม่ยังแตกเลยนี่
อย่างตายกูแล้วแตกออกมึง
ใส่ผีคือนั่นออกมาหลอกแท้
เอามันสิยากอีหยังมึงถือกองออนพบมาเกิน3 รอบมึงก็ได้พ่อผีหลอก
ผีที่ออกจากโพ้นนี่ละวะตี
เออ
เพื่อนๆในไร่สดขาแต่เบิ่งผีหลอกออกจากโพ้นน้ำกันค่ะ
อีจืดมันอยู่ผู้เดียวเลยอีห่ามึงหลอกหลอกเลยหลอกเลยหลอกเลยจืด
ใส่ผีคือบอกออกมาจากเทียเลยนี่
เอามันออกรอบนึงเหรอดิ
ออกจะได้ขอพระท่านเห็นผีหลอกกูนี่ เป็นหยังละ ไม่หยังบาดนี่
สาธุสาธุผีหลอก
ผีหลอกแม่มึงที่กูว่าท่านเห็นอยู่นี่เอาอีนี่เป็นบ้าครับอีหลีเลยโอ้
อีห่านี่ก็หลอกว่าถึงจะหลอกไปมันอยู่ผู้เดียวเดียวนะ เออหลอกเลยหลอกเลยเร็ว พูดสองเด็กคนที่สองอีกว่า
ใส่ผีคือว่าสิออกมาคือบอกจักเทียเลยนี่
เทียที่สองล่ะมันออก
สองจะได้ขอพระท่านเห็นผีหลอกกูเนี่ย
ถามน้องมึงเบิ้ง
เป็นหยังละ อีหยังบาดนี่
ผีหลอก
ผีหลอกแม่มึงที่กูว่าท่านเห็นอยู่เนี่ย เอาอีนี่เป็นบ้าผัวว่าเช่าอีหลีโอ้ยเนาะ
อีห่านี่สามหลอกมาถึงสองหลอกก็มาถึงสองหลอกไปมันอยู่ผู้เดียวเดียวนั่นน่ะเอาให้มันถือขนาด พูด
แม่มันนี่ ซุ่มไก่กูก็ว่ามันกูขังไก่แม่ลูกอ่อนไว้นี่นะ มันหมาตัวใดมันเอาไปทางใดหนอไก่ขี่เสียเงี้ยนเตะซ่านเบิดหรอบักเชิดนี่มันไปทางใดหนอ มึงใหญ่กูหูเด้อว่าไปกับอีกระเทยหน่อยพากันไปแล่นไม่กูสิน้ำเหยียบคอมันให้เบิ่งบักเชิด บักฮาตับตับตับบอดมึง ไก่ขี่เสียเงี้ยนเตะซ่านเบิดแล้ว มึงเอาซุ่มไปใส่ เอากลับมาเดี๋ยวนี้
น้อย
กูอยู่พี่
น้อย น้อยเมียกูบ้านตะวันน้อย
อีปอบเอ้ยมึงก็ว่ามันบ่มาไง
สิไปนั่งกินไปบัดป้าแซ่บละคือเลยฝ่ามา
โอ้ยสัวปะนี่เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
น้อยขับมาตัวตัวมาตัวตัวตัวให้กูเลย ว่าไปกูเลยตัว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 กูเลย
ตัวเมจะเลยละเมื่อเจ้าของให้คือหยังนี่แม่
ก็ สักกูคิดน้อย
เอาจังซี่ลี่น้ำกัน
มีน้ำกันมีใจ
ในซุ้ม
ในซุ้มจะไม่เก็บนี่เขา
เอาเขียนเข้าไปในตัว
มึงที่เขา
โมเข้าไป
มึงที่เขามาอย่างมัน
เข้าไป
ที่มามันแคบ พอได้ไร
เออ มึงโตดตีผีโอ้ยมึงไปกินยังมาโตด
ไอ้ห่าง
แม่มึง
เฮ็ดหยังไง
อีพี่บ้ากันเลย
พี่บ้าบ่นั่นโอ้ยมันไปบอกมัน
อยากเขา
อยากเข้าพร้อมทีนี้
ยังติดแต่
อยากเขาเนี่ย
หนี
อยากเขา
ไปบอกมันลุกไปบอกมัน ไอ้นี่กว่า เอากูไปนี่กว่า กูอยากเนี่ย บอกมันหน่อย บอกมัน มึงเขาได้ยัง ไป เอาจะเดี๋ยวมัน เอาอย่าพ่อกู ไปอีละ
โอ้ยกูหายใจบ่อิ่ม
โอ้แต่จักว่าเสียงยังดอกมาลืมบึ้มบั่มเอา น้องคอยไปใช้บาทเนี่ย ตายก็อยู่น้ำกันหลายๆคนก็ยังแต่ข่อยผู้เดียวฮะนี่ เออบ่แม่นผีเสียงน้องข่อยละบาทนี่เติมเอ้ย เออก็ได้ยินแต่เสียงเออ หยุดใส่ละ
คือว่าบอก
ก็เป็น
มือปิดหนามันเนี่ย
โอ้ยมันคือติ่งกันเอาโพดเนี่ยฮะนี่
ก็เม็ดติด ว่าแกกูออก โอ้ยเอาตีนต้นขา ว่ามันมือปิดปาก
ปาดโธเจ๊น้อย
เออเอา
ปาดโธมาคือตัวข่อยข้างข่อยแน่แถบาทนี่
ตัวหยา
คือว่าสิพาข่อยมาเบิ่งผีหลอกใส่ผีหลอกเลยนี่
เอาก็นี่แม่ผีแม่
นี่โอ้มึงคือตัวกูหักตัวกูเนี่ยแท้ ป้าโธ่มาได้แท้มึงพากูมาเบิ่งอีจือขาลอยมันบ่เนี่ย
ว่ากูอย่างเนี้ย
ฮะ เฮ้อกูสงสัยแล้วกูสงสัยแต่มึงว่าซุมเป็นพ้น
ให้พ่อเล่น ให้พ่อเล่นหมองไหน เยอะ
โอดโพ
เยอะให้พ่อเล่นหมองไหน
เอาเงินหมื่นมาขึ้นกูเดี๋ยวนี้
เขาไปซุ่ม
เงินหมื่นอยุ่ใส่
มีมึงโทรศัพท์
เงินหมื่นที่กูจ้างมึงพามาไทยพี่หลอกนี่
เงินหมื่นจังได้อิดอันตอนกับอีลูกน้ำใส่กูเติมสล็อตเบิดเหรอ
เล่นที่ไหนก่อน
เขาซุ่มหลอกเขา
นั่น ยากตายจะนับวันสัก
เอาซุ่มหลอกเขา
บอกมึง
มันก็ว่าหามันได้นี่ล่ะ
บ่เคยได้จักเทียดอก
เอาเติม50 บาทมันได้อยู่ได้เติม500มันได้อยู่ได้50 บาท
หลอกเขา คันมึงบอกพาคันมึงบอกเงินหมื่นมาขึ้นกูมึงพากูไปไทยผีหลอกเดี๋ยวนี้
เอามึงก็สมัยอยากพ่อแห้งแขกขอด
ว่ากูมาไล่สดไอ้คนเบิ่งผีหลอกกูต้องพ่อผีหลอกตัว
มึงอยากพ่อผีอยู่ในโพดน่ะผี
แม่น นั่น
มึงได้เตรียมตัวได้สู้ขวัญเลยวันเถอะ
ตัวกูเบิ่งอีจื้อขาลอยละบัน กูเศร้าเสียสูแล้ว หลอกแม่ผี
เนี่ย
นี่ กูเศร้าเสียสูแล้ว หลอกอีกจะบาทก็นะผี นี่ ปาดโท เห็นแวบแวบปาดโท มึงสิมาปลอมตัวเป็นวีระพงษ์วะตี โอ้มาเห็ดคือพ่อใหญ่วีคักแกวะปาดโทคือปลอมคือคักแท้คือเห็ดคือคักแท้
อีขอน กูได้นี่
โอ้เลียนแบบฮอดเสียงเบ้าว่ะ
บ่แล้ว
เสียงเบ้ากันเลียน
อีขอน พอมึงได้นี่
ถอดหน้ากากวีระพงษ์ออกเดี๋ยวนี้ ถอดออกขันออก
พ่อมึงกันได้นี่พ่อมึง อีขอน มาทบรถตีหัวกูดิ
เล็กๆน้อยๆครับจากทีมงานศิลปินภูไทมอบเป็นความสุขความบันเทิงกับพี่น้องชาวนาดูน